สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง สี่ห้าสอง หนึ่งสองเก้า จับคู่ก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่เนาะ จับหันเอานะคะ ต่อไปสามัคคี วี เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดเก้าสอง สองเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์สอง หรือเจ็ดสองศูนย์สี่ก็ได้เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ เลขเราจับเลขไขว้ให้เด้อ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นี่นะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เก้าสอง สองเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ศูนย์สอง สองศูนย์ เจ็ดสอง สองเจ็ด ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ ถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ